เอาขาให้มันตรงๆแบบนี้แล้วก็ แล้วก็
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หมวกเมิกก็ไม่มีวันนี้
แล้วก็ แล้วก็ขยับขาแบบนี้
แล้วน้ำหนักอยู่ที่ขาไหนลูก
น้ำหนักอยู่ที่ขาหน้า
โอเค
ขาข้างหน้า
แม่
ไปแล้ว
ชี้มาที่แม่เสียด้วย
ตลอดเวลา แต่แม่ยังไม่ต้องแกว่งอ่ะแค่นี้
ยังไม่ได้สวดมนต์เลยนะ
แค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนจะสวดมนต์เพื่อแม่เอง
อ่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วเริ่ม
ไปแล้วนะ
เก่งมากแม่ต้องขยับขาหน่อยแม่
อ่า yes
ขยายแขน
แม่ต้องเอาขาไว้ที่น็อตแม่ต้องเอาขาไว้ที่น็อต
อ่ะ เจ๊อย่ามาบัง
ตกใจนิดหน่อย
แม่ต้องเอาขาไว้ที่น็อต
เอาใหม่ เริ่มที่ใหม่
เอาไม่
แม่ต้องเอาขาไว้ที่น็อต
อย่าเพิ่งสิอย่าเพิ่ง
แม่บอกว่าหนูทำได้ เริ่มได้แล้ว
โอ๊ยฝุ่นอะไรทำไมมันลอยอยู่บนอากาศได้ด้วย
ไม่ใช่ มันเป็นในนี่ดอกหญ้าลูก
อะไรคือดอกหญ้า
อามาทุกคนดูกัน
พี่วี่ดูพี่เขาเล่นด้วยเดี๋ยวโดนลูก
กีวี่มิกกี้หนูอยู่ตรงนี้นะ ไม่ไม่ลงมาสนามเลย
มืออะย่อยืดดิ
ไม่ได้หรอกค่ะอายเขาเดี๋ยวล้ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าอย่าขวางแม่นะเดี๋ยวแม่ลง
ถ้าใกล้มากกับแม่จะเกิด
อย่าเอ็นตัวไปข้างหลัง
แม่นี่เริ่มนาทีใหม่แล้วเนี่ย
พี่วี่ไปยืนกับลุงงาม
เมื่อกี้หนูทำให้ดอกหญ้าอะไรนะเชียว
ตัวไปทางโน้นตามองไปดิ ตามองไป เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
แม่ มันจะถ่ายไม่ถึงอ่ะ หนูลงมาได้ไหมมีพี่เขานั่งอยู่ด้วย
ตรงก็มองตรง
ได้ได้ได้ แต่ว่ามันไม่ไปแล้วอะ
ไม่ยูก็ทำเหมือนเดิม ย่อยืดเหมือนเดิมแล้วมันจะไปเอง อย่างโน้มตัวไปข้างหลัง
ไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรลงแล้วกลับ
stop แค่นี้
ลงแล้วกลับไปลงให้ถูก
stop เลย
กลับไปที่เดิม
อุ้ยแต่ว่าเมื่อกี้จับได้แล้วนะ
เข้าใจ
จับใจความได้แล้วนะ
พอแล้วลูกเดี๋ยวแม่หมด
ย่อตอน
อ่ะ
ไปข้างหลัง แล้วก็ยืดตอน
ย่อตอนบิดอันนี้
ก็คือลงข้างหลังไงเหมือนที่บอกอะ
มาข้างหน้า
เอาใหม่
คือเราเราซ้ายนำใช่ไหมที่ซ้ายหรือขวา
อู้สวย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายค่ะ
อ่าถ้าซ้ายบิดไปข้างหลัง
อ่า
อ๋อ อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็เหวี่ยงอย่างนี้ถึงจะไปใช่ปะ
แม่เสือ
แต่เวลามันขึ้นแล้วมันลืมอะ
เออรู้
เสือใครเหรอคะ
เป็น
เวลาไม่เวลามันขึ้น
อะไรคะ
ใครเหรอ
ที่เขาเล่นอยู่
แล้วมันก็ลืม
แม่ตัดตรงที่หนูชี้ไปตรงนั้นเกินไปออกนะ
ไถให้มันมีแรงนิดนึงก่อนก็ได้ครับ
อ่านะใช่
อันนี้คือครั้งที่สองที่
ไถให้มันมีแรงไหล
ค่ะ
หนูเล่น
อ๋อเหรอครับ
ใช่
ชื่นต้องชื่นชม
เอาขาไถอย่างเงี้ยมันจะไป แต่คราวนี้พอกลัวก็เลยไม่ไถอ่ะ
ก็กลัว
โอ๊ย หนูรู้สึกอยากไปเล่นที่บ้านเหมือนเดิมแล้วอ่ะมีสวน
ใช่ไงคนมันเยอะน้องอายอะ
เอ้ยไม่ได้เอ้ย
ไม่อาย
ไม่อย่าเล่นขวาทางนี้
หนูแค่ไม่อยากหนูแค่ไม่ชอบ
ไปทางนี้
หนูไม่ชินกับที่นี่อะ
ไปทางนี้ดีกว่า อย่าเพิ่งนะมอไซค์ไปยืนกับลุงอาร์มไป รถมา
แต่อันนี้มันจะหน้าไวนิดนึง
ใช่ใช่
เพราะของแฟนผมเล่นไม่ได้เหมือนกันหน้าไวไป
อ๋อ
เหรอคะ เป็นอันเนี้ยเหรอคะรุ่นเนี้ยเหรอ
อันนี้
เอ้ย
มันเร็วค่ะ
แม่เป็นหรือยัง
ไป
อ่ะอ่ะ
เป็นแล้วมั้ง
พอแล้ว ไปยืนกับลุงอาร์มเดี๋ยวรถเดี๋ยวจะลองเล่นของพี่เขาแบบระวัง
แต่หนูอยากยืนอยู่ด้วยอ่ะ
ไม่แม่ไม่อยากให้ยืนตรงนี้เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มาไปยืนกับลุงอาร์มขอร้อง please เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มามองไม่เห็นไปเข้าใจปะ
เข้าใจแหละตอนก่อน
เออรู้โอเคค่ะ
อยู่ตรงนี้ได้ได้ไหม
ไปยืนกับลุงอาร์มขอร้องนั่นแหละถูกแล้ว
ค่ะ
เออแต่มันบิดแต่มันแคบไป มันต้องกว้างกว่านี้เอาใหม่ไม่เป็นไรลงลงเลย ถ้ามันไม่ได้แล้วมันไม่ได้ขายว่าจำไว้ว่าน็อตกับน็อตเห็นป่ะ
ไม่แม่จะเล่นได้
เฮ้ยใจเย็น
เนี่ ยใกล้แล้ว
เออ แม่เขาได้แล้วแต่เขาอาศัยความกล้านิดนึงน็อตกับน็อตไป เออมืออะขึ้นแล้วมือหายอ่ะ
เนี่ยจริงเราก็ลืม
จะเอียงออกมาก็เงือกมาทางนี้ เออ ไป ไป มือละ
ว้าย
อย่าถอยตัวไปข้างหลัง
น่าจะไปแล้วแต่ว่ามันไม่ไปด้วย
เจอนั่นแหละเออประมาณอย่างเงี้ยเห็นปะเห็นปะขามันจะไปตามที่อยู่ไอ้นั่นเองเห็นปะ
ไม่ได้แล้วอะเฮ้ย
เออเห็นปะเห็นไหมเห็นไหม
อยู่ มานี่หน่อย
ไม่เป็นไรส่งแรงส่งแรงส่งไม่ต้องกลัวหล่นส่งมาเลยไม่ว่าจะได้ป่ะ
อ่าคือคลิปแม่หนูฝึกเล่นนะคะ เหมือนกันเลย
ไม่ก็จะพูดให้ฟังไม่เป็นไร
แม่แม่วันย้อนกลับมาหาหน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
หนูอยากถ่ายใกล้ๆนี่นะคะคุณโชว์
เวลาจะให้มันเลี้ยวอ่ะ
ใช่ไหมจ๊ะใช่ไหมโอเคมั้งคะอันนี้ก็ได้
ขา ขา ขา
ลืมว่าซูมเข้าไปได้
มาอ่ะแม่มา ตามแม่
แม่ไปไกลๆได้แล้วหนูซูมได้
ฮะ มาแม่มา
เจ๊
มิกกี้ แม่เสือให้ยืนที่ไหน ไม่เป็นไรไป ไปยืนกับใคร แม่เสือให้ยืนกับใคร เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์มา
อ่า
เร็วๆ